อ่าลูกค้าท่านใดนะคะที่ทานอาหารนะคะครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะก็
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่งานเกษตรแฟร์ครับบอกจุดประสงค์หลักๆเราไป
ฮะ สองสาวครับ
<laughs> เรามีความเชื่อว่าการหารายได้ทางเดียวเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นการส่องสาวทางเดียวก็ไม่มั่นคงเหมือนกัน
ถูกต้องเราต้องส่องหลายๆมอ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่มอเกษตรนะครับงานเกษตรแฟร์นะครับเราจะมาส่องสาวที่มอเกษตรกันจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่สาวมอเกษตรนะครับก็จะรวมๆกันหลายๆที่เพราะว่าเขาก็มารวมกันวันนี้นะครับก็จะมาที่นี่กัน
เหมือนเขาจัดทุกปีป่ะเกษตรแฟร์เหมือน
อ่าอ่าเป็นรายปีอ่ะ
มันเป็นกิจกรรมอ่ะเป็นกิจกรรมที่แบบให้นักศึกษามาทำตลาดทำร้านค้าอะไรกันด้วยแล้วก็มีการจัดบูธต่างๆ
เสียงในงานนี้มันจะฟังยากๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากอยากรู้ว่าใครหน้าตาดีที่สุดในงานเกษตรแฟร์
ก็มันจะมีโพลขึ้นอยู่ประมาณสองสามคนแถวนี้
ใช่มันจะมีสองสามคนนะครับก็โหวตตรงนี้เอานะครับ <laughs> เรามาทำ quest กันดีกว่าเราต้องขอ mini heart สาวให้ได้อย่างน้อยสามคน
mini heart สาวเลยอ่ะ
ใช่
ก็คือให้เขาทำใส่กล้อง
ใช่จอนต้องเป็นคนขอสามคนเองเดี๋ยวมึงดูตัวอย่างเดี๋ยวมึงดูตัวอย่างพี่ครับ ขอ mini heart หน่อยครับ
เลิกเลิกเลิกไม่ต้องทำ mission แล้วผมแพ้แหละ
มึงดูตัวอย่างมึงดูตัวอย่างเด็กบูก้า
สวัสดีจ้าวันนี้ประชุมนะจ๊ะประชุม
ประชุมที่เกษตรแฟร์เหรอครับ
ใช่
มาไกลมาก หัวเราะน่ารักจัดเลยอย่างที่บอกนะครับว่าก็จะมีเด็กๆหลายๆที่มาไม่ใช่ว่ามีแค่เด็กมอเกษตรนะครับก็เมื่อกี้ก็เด็กมอกรุงเทพนะเด็กบูก้าหมดเลยนะ
ขอ mini heart ใช่ไหม
ใช่สามคน
อ่ะหนึ่งแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิง
อ้าวไม่ได้ โทษครับพี่ครับ ขอ mini heart ให้กล้องหน่อยฮะได้ไหม mini heart ให้กล้องฮะ ให้ mini heart นะขอบคุณครับ
เฮ้ยอ้ามทีเดียวสามคนเลยนะเว้ย
สามคนเลยเหรอ่ะมาพี่ผมขอใหม่ขอสามคนเลยได้ไหมอ้ามจำและนำไปใช้ ทำ mini heart ให้กล้องหน่อยฮะขอบคุณครับ
เวลามีกล้องนะครับคนน่ะที่เราเดินเข้าไปคุยด้วยเขาจะยอมทำอะไรง่ายกว่าแต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อนแค่นั้นพอแล้วนะครับอย่างเมื่อกี้ไม่เดือดร้อนใครแค่ mini heart ไม่เดือดร้อนไงเดี๋ยวเราไปเดินส่องสาวกันต่อไปนะครับผมจะสอนนะครับเทคนิคส่องสาวเมื่อมีกล้องนะครับดูนี่ง่ายๆเราแค่ตั้งกล้องไว้เฉยๆสูงๆแล้วเดี๋ยวเราไป cap เอาแล้วกันดูนะ ดูนะครับแค่ถือกล้องนะครับเดี๋ยวมันไปซูมเอา ของขายมีเยอะมากครับอารมณ์เหมือนตลาดนั่นแหละแต่ว่าดูจะเยอะกว่าเยอะแบบเยอะเลยครับมีสัตว์เลี้ยงได้ปะขายสัตว์เลี้ยงได้ปะ
มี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 
โอ้ยังหล่อเลย เออไม่รู้ว่าใครนะครับแต่หล่อจะจัดเลยครับ สังเกตนะครับบล็อกเกอร์เยอะมากคนถือกล้องเพียบเยอะแบบเยอะจริงๆนะครับวันนี้เราจะไม่ใช่คนเดียวที่ถ่าย vlog แน่นอนนะครับผมมั่นใจแต่ว่าผมจะเป็นหนึ่งในคนต้นๆที่ส่องสาวแน่นอนเลย น่ารักน่ารัก
จะบอกว่าตอนนี้สายตาผมไม่ได้มองร้านมองหาอะไรเลย
อู้อู้จะ
ว้าว
หล่อจะจัดเลยแฟนเขาปะวะ
ใช่ <laughs> ไม่เหลืออย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมไวอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเราต้องเข้าเราต้องเข้า
ไป
เฮ้ยอยู่บาร์บีคิวพอดีเลยอ่ะ
ยังรอเลยครับ
สามเก้าครับ
สามเก้าบาท
หมายถึงน้ำเหรอครับ น้ำ
เท่าไหร่ครับพี่ สี่สิบ ขอบคุณครับ
มายิ้มอย่างนั้นนะ
หิวหิวหิวยังไม่ได้กินข้าว
แปลกๆมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เวลาเราอยู่ต่อหน้าคนน่ารักน่ารักแล้วเราจะพูดอะไรไม่ออกนะครับไม่รู้จะพูดอะไรเขิน เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
แน่ สี่สิบบาท
ขอคำนึงขอคำ
คำว่ารักนะ
โอ้ย
โอ้ ยจะกินแล้วนะ อืมเผ็ดนุ่มเผ็ดนุ่มเผ็ดนุ่มอันนี้หมู
อีมาพี่แล้วเนี่ย
ดีไหมฮะดีไหม
ดีครับดีดีมาก
หมายถึงอาหารแล้วฮะ
คนขาย
ที่ร้านนี้ก็หล่อนะทุกคนหล่อจริงๆ
ไป
น่ารักอะผมว่าน่ารักปะผมว่าน่ารัก
น่ารักน่ารักแฟนผม
ผมต้องชิดซ้าย ต้องส่งได้แล้วครับแว็บหนึ่งก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ได้อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันคือที่ฉีดยาเคยเห็นคนตอนโดนฉีดยาปะ
แล้วยังไงฮะยังไงฮะคุณว่ายังไงฮะ
คน
คุณว่ายังไงครับ
น่ารักฮะไม่ได้สองคนเลย
จอนจอนเดินไปสะกิดแล้วหันบอกว่าชี้มาที่กล้องแล้วของ mini heart
โชว์มิเนี่ยฮะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษ
นะครับ มันจะมีประเภทแบบว่าขอ warp หน่อยพี่ขอ warp หน่อยไม่เชื่อลองไปดูข้างล่างนะมันจะมีมันจะมีอยู่อยู่บน top comment เลยเดี๋ยวมันต้องขึ้นแน่นอนเนี่ยขอวงขอ warp หน่อยนะครับซึ่ง warp เนี่ยบอกเลยว่าผมไม่แปะ warp เพราะว่าไม่รู้จักใครเลย <laughs> ไปหากันเองแล้วมาแปะให้กูด้วยขอบคุณครับ
ทีหลังแบบเวลาขอ mini heart อย่าลืมขอเฟซขอไลน์ด้วยนะ
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งขอเป็นแฟน
มึงเดินไปขอดิ
อันตราย
วันนี้เราการอยู่นอกถิ่นก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จักเราจะถ่ายอะไรก็เนียนไงเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเรามาส่องสาวถ้าเป็นมองกรุงเทพนะครับตรงนี้นะครับผมหันกล้องไปนะแม่งรู้หมดแล้วไม่ได้ส่องแล้วไอ้เหี้ย อินจัดอินจัด
กลับกลับกลับช่วงนี้ผมไม่ชอบไม่มีนักศึกษาเลย
แล้วเปลี่ยนโซนนะครับนี่เป็นโซนต้นไม้อุปกรณ์การเกษตรซึ่งไม่ค่อยมีนักศึกษาเท่าไหร่อย่างโซนเมื่อกี้เป็นอาหารไง
ไม่มี เออ
เออมันเลยเยอะ
น่ากินมาก
หมายถึงอาหารนะวะ
ครับ
ทุกๆงานวัดนี่มันจะมีประติมากรรม
ยังไงวะ
เป็นไงเวลาทุกคนจะมาวางขยะต่อไปเนี่ยเขาก็จะต้องแบบวางไงเรียงไงก็ได้ไม่ให้มันร่วง
จริงไหมเนี่ย
จริง
อันนี้มันสอนอะไรบ้างครับสอนอะไรบ้าง
อันนี้มันสอนให้เห็นว่าถังขยะไม่พอนะฮะคนไทย
เรื่องการใช้ชีวิตนะครับการที่เราอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับมันทำให้เราดูมีค่าเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยวไหม
มาแล้วมาแล้วคนหนึ่งกูรอมึงทิ้งเลย เฮ้ยมึงต้องต่อข้างบนดิ
มึงลอยจอนด้วย
ครับผม
ต่อข้างบนนะครับประติมากรรม
อ๋อ จะบอกว่าตอนประถมอะผมได้เกรด เอ วิชาศิลปะ
เกี่ยวที่อะไรกับการทิ้งขยะ
ดูและนำไปจำไปนำไปใจ ไร
หัวใจด้วยหัวใจ
โน่โน่จำและนำไปใช้
มึงดูคนรอบๆมองมึงด้วย
จะบอกน้องๆนะฮะถ้าสมมติไม่กล้าทำอะไรบางอย่างให้หยิบกล้องขึ้นมาแล้วน้องจะกล้าทันที
บางคนก็ไม่กล้านะเว้ยบางคนกลัวที่จะหยิบกล้องด้วยซ้ำ
จริงแล้ว
ว่ามันอยู่ที่พวกมึงสองคนหน้าด้าน
เอออันนี้กูกลัวจริงว่ะไม่รู้ทำไม อย่างใกล้เลย <laughs> ไปเถอะไปต่อดีกว่า มีเหรอมีเหรอ
น้องบอกน้องบอกน้องบอกอุ้ยน้องบอกมึง
<laughs>
โซนตลาดน้ำจะมีของกินเยอะมากนะครับอันนี้จะเป็นเป็นปลายอันนั้นน่าจะเป็นปลานะปลากุ้งปูม้านะครับเห็นไกลๆอยู่
เพนไฟร่วมสาบาน
แล้วก็ยืนกินหน้าร้านแล้วก็บอกว่าอร่อยกินไปเกดร้องโอ๊ยนิ้วกู อันนี้นกอะไรครับพี่
นกเขาครับ
นกเขา
นกเขา
นกเขานกเขาไงไม่ใช่นกเราถามดีๆก็บอกว่านกเขาเฉย
ใช่
เขา
เขาเขาแมว
ผมจะค่อยๆแพนนะครับน่ารักน่ารักนะปึ๊บ
สอบถามได้นะครับ
ครับคิดเหมือนกันไหมผมว่าใช่นะผมว่าน่ารักดีนะใช่เหมือนกันนะคิดเหมือนกันนะเออก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมา
เดอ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 
ในฉากสุดท้าย
ก็วันไหนหัวใจของเธออ่อนแรงหนาวเดอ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 
เทคนิคการสัตวแพทย์
ช่างแม่งไปเถอะ เออของฟรีนะน่ารักนะ
เออดีเปียโน
กันบ้างค่ะ
ผมครับผมครับ สุดยอด
ทุกคนเอาขนมน้องหมาน้องแมวใช่ไหมเดี๋ยวผมมาพรีเซนเตอร์ไง
น่ารักมากเลยน่ารักมากน่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
แย่วันนี้
ถ้าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อนะฮะเดี๋ยวเสร็จจากนี้เขาต้องทำใจไม่ให้รักผมแล้วแหละ
น่ารักมากนะครับน่ารักมากนะครับ
เจ้ายังกัดเหมือนน้องกระต่ายน้อยเจ็บเลยนะ
ผมชอบเสาแว่น
แต่ตัวนึงเพื่อวิ่งเลย เฮ้ยผมคือเบลลี่อเลน
หนูดีด
ดีจัดโอ้โหโอ้โห ชอบอ่ะผมเจอเพื่อนครับมากันหมดเลยนัทวิทย์นัทวิทย์
ป่ะพอกัดปุ๊บมันก็
นัทวิทย์นัทวิทย์นัทวิทย์
เรารู้จักคุณเราดูในช่องของไอไอสมัยใช่ปะ
นั่นไม่ใช่กู
ไม่ใช่เหรอ
ผมดูเหมือนกันอยู่เดียวป้าใช่ไหม
ไม่อันนี้อยู่ช่องอะไรวะ
ไม่ไม่
มึงเห็นตรงร้านสเต็กป่ะอันนั้นอ่ะคือดีที่สุดในมอแล้วกูว่าเรื่องจริง
จริงไหมมึงพูดจริงไหมฮะใช่ไหมคิดกันนะเอ๊ะว่าเหมือนกันนะ
อันนี้อ้ามสังเกตว่ามีคนหายไปนะฮะหนึ่งคนนะฮะ
ใครอ่ะ
คู่หูผม
ดาวดาว ลดตำแหน่งเป็นคู่หูแล้วเหรอ
ไม่ไม่เป็นเป็นเหมือนเดิมดูนะฮะไม่อยู่นะฮะ
งอน
ไม่เพราะอะไรใช่หายไปเลยยืนกินไอติมอยู่ขาวมากซึบหายไปเลยคือแท็กซี่กลับไปเลย จริง
ไม่ตามงอ
งองออยู่แต่ว่าหายไปเลย
คุณอาร์ตคุณเห็นคลิปล่าสุดยัง
เห็นแล้วครับปกโคตรเท่เลย เขารู้กันหมดเลยว่ากูตกเก้าอี้
หล่อปะหล่อปะ
หล่อครับผม
หมายถึงกูเนี่ยหล่อปะ
หล่อที่สุดแล้วผมตั้งแต่ผมเดินมา
กระต่ายมึงอย่างนี้เหรอ
สาเหตุที่ผมคาดแมสนะฮะคือเวลายิ้มอะเขาไม่รู้นะ
แล้วเพื่อนกูก็ไม่รู้ด้วย
ใช่อ่ะ เมื่อกี้เดินมามีคนถือแก้วแบบนี้เลยเขาอยู่หลัง
ใครที่ยังไม่มีเมียกันนะทุกคนร่วมมือกูหาเมียใหม่กันดีกว่า
ไกลไกลไป
แปะเลยนะ
มันยังแปะอยู่ไม่ใช่เหรอมานี่
กูไม่ได้อยากเป็นเพื่อน
กูอยากเป็นผัว
ชิบหาย
หายแล้วครับ
แก้วเมื่อกี้มึงต้องไปดูแล้ว
ไม่ดูเลย
แบงค์
ตื่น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 
อะไรอ่ะมึงส่งอะไรให้กูเนี่ย
ทุกคนครับตอนนี้เราเดินมากันแบบว่าเหนื่อยจะจัดนะดูตาเลยตกไปข้างแล้วเหนื่อยไหม
สุดยอดเหนื่อย
อันนี้คือตัวอย่างความเหนื่อยที่แท้จริงนะครับยังไม่รู้ตัวด้วยนะครับสัญชาตญาณของเราจะน้อยลงโอเคตอนนี้นะครับก็กลับกันดีกว่านะครับพอใจไหมสะใจกับการส่องสาวในวันนี้ไหมครับ
โยโอ้ยอิ่มจังเลยโยโย
ไปถึงกินอิ่มกินอิ่ม
ใช่เออ
ส่องสาวอิ่ม
เออโอเคนะครับงั้นสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด subscribe และแชร์ด้วยนะไปแล้ว